ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับของ Peem gamer TV วันนี้ผมก็มาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะครับ แต่ผมขอใส่ชื่อก่อนดิลืมใส่ชื่อครับ พอดีประมาณตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ขอใส่ชื่อ อันนี้ C A R คนดูยังไม่มาเลยเนี่ย อ่ะเช้าเกินไหมเนี่ย แต่ว่าจะ ชิป ถ้าเป็น คน ไทยคนไทย คนไทย คนไทย E E P ที่ ห้าแปด มันก็ไม่มีการเกียร์นะครับ ไม่ใช่นี้ก็แบบโคตรดี แล้วแล้วเน็ตเน็ตเน็ตกากมากตอนนี้ อันนี้ผมไม่ได้โกงนะครับ ไปวิธีครับ ไปวิธีครับผม